ลองทำอะไร
มวยแมว โอ้
กลับเลย
เออ เป็นไงล้มดังอักเลย มาแล้วโดนตั้นจมมุมแล้ว สู้เขาสู้เขาลองบ้างอย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้ หนีหนีมันเลย จบยังสงครามจบหรือยัง <laughs> ดูได้ใบมีความชะงัก เผลอไม่ได้เผลอไม่ได้
ใบมันนิ่งแล้วไง
ไม่มันชอบมองหน้ามองกล้องเราเวลาเรายกกล้องไอ้ใบน่ะ
ต้องทำให้ใบค่อยเขย
น่ะน่ะเอาอีกแล้ว <laughs> มีชำเลืองด้วย
ทำให้ใบค่อยเขย
อันนี้ก็เสียงดิ
ไปบอกกูดูดียังกูดูดียัง
ตืบ
บอกกล้องกูดูดียัง
<laughs> โอ้ยใบบัง